บางคนก็ทุกข์ใจมากนะ กับการที่เป็นชู้โดยที่ไม่รู้ว่าเขามีคู่อยู่แล้ว บางคนพยายามจุดไฟให้ติด แต่ก็ไม่ติดเสียที แล้วก็พยายามเพิ่ม ปริมาณความน่าจะเป็นไปได้ของการที่ไฟจะติด หลายคน ทั้งๆ ทที่รู้ว่าเขามีคู่อยู่แล้ว แต่ก็พยายาม ที่จะให้การเป็นชู้นั้นสำเร็จ เจตนาของการเป็นชู้ก็มีความรุนแรงแต่สำหรับคนที่ไม่รู้ ด้วยเจตนาที่ไม่รู้ แต่ในยุคปัจจุบันการที่จะไม่รู้ว่าใครเขามีคู่อยู่แล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่บางทีก็พูดยากเหมือนกัน เพราะว่าคนหนึ่งคนบางทีเราก็สืบค้นได้ไม่ยากนักกับสถานะที่เขาเป็นอยู่ในปัจจุบัน หรือจะสืบไม่รู้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน ฉะนั้นจับไฟยังไงก็ร้อน ขึ้นอยู่กับว่าเจตนาจงใจที่จะจับให้ร้อนหรือไม่ให้ร้อน หลายคนพยายามจุดให้ติดแต่รู้ว่าราคะในใจตัวเองเนี่ยมันสามารถที่จะพอบรรเทาได้เมื่อรู้ว่ามันจะติดก็พยายามหาวิธีให้มันไม่ติด เพราะว่าชีวิตในปัจจุบันการที่จะเจอคนนอกบ้านเจอสามีภรรยาคนอื่นบางทีมันก็เจอได้ง่ายแต่หลายคนพยายามที่จะไม่ให้มันติด เชื้อในใจของราคะทุกคนมีหมดแต่ขึ้นอยู่กับใครพยายามที่จะให้ติดหรือไม่ให้ติดเท่านั้น แต่การที่เราไม่รู้ว่าเขามีคู่อยู่แล้ว ก็ต้องยอมรับว่าวิบากกรรมในส่วนนี้ก็คงจะไม่หนักหนามากนักแต่ในปัจจุบันเนี่ยเมื่อเราเป็นเหตุที่ทำให้สามีของเขาภรรยาของเขา ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ก็ต้องยอมรับวิบากกรรมในปัจจุบันว่าเขาก็ต้องจองเวรเรา แต่ในส่วนของกรรมที่เราจะจงใจในการไปเป็นเนี่ยบางคนไม่ได้จงใจเพราะไม่รู้อยู่แก่ใจ ก็การได้รับวิบากกรรมแบบยาวนานก็คงจะมีวิบากไม่มากนักเพราะพระพุทธเจ้าตรัสถึงเรื่องของเจตนา ฉะนั้น เจตนาถ้าหากไม่มีกำลังกล้าในการที่จะ ฝืนและขืนความเป็นจริงว่าถ้าหากไม่มีเจตนารุนแรง วิบากกรรมก็ไม่รุนแรง ก็จึงขอเป็นกำลังใจอะไรถ้ามันจะติดได้ง่าย ก็พยายามหาวิธีอย่าให้มันง่ายดายจนเกินไปเพราะกิเลสในใจของใครก็ล้วนแต่มีด้วยกันทุกคนทุกคน ขอเป็นกำลังใจให้กับสังคมกับข้อคิดนี้ขอเจริญพร